ครับบางคนก็ ลง Google Chrome แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ก็อยากจะเซตให้มันเป็นภาษาไทยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ลองมาดูวิธีการเซตง่ายๆแบบผมก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เพิ่งหายจากไข้นะครับก็เสียงอูอีอูอีไปซะหน่อย ก็เปิด Google มานะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราจะมาดูซิว่าเราจะกดตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรผมอยู่นะครับ กดไปหนึ่งครั้งสังเกตไหมว่าแท็บตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมด แต่บางคนต้องการให้เป็นภาษาไทยก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า setting นี่นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่าตรงนี้ครับ show advanced setting อ่านถูกหรือผิดก็ไม่ว่ากันเนาะกดไปหนึ่งครั้งครับ เมื่อโชว์แล้วเราดูที่ช่อง language นี่นะครับภาษาอังกฤษสำเนียงไทยนะLanguage and Input Setting ก็คลิกลงไปตรงนี้เลยครับหนึ่งครั้งคลิกซ้ายก็ได้ครับ มันยังไม่มีภาษาไทยนะครับตรงนี้ เราก็ต้อง add มันเข้ามาก็กดที่ add ตรงนี้ครับ แล้วกดตรงลูกศรตรงนี้เพื่อหาภาษาไทยนะครับ ไทยครับ Thailand Thailand T ไทย เจอภาษาไทยแล้วครับ เลือกภาษาไทยขึ้นมาแล้วก็กดโอเคครับ ตอนนี้เราภาษาอังกฤษออกไปก็ได้ครับเราไม่ได้ใช้ เราเลือกไทยนะครับ แต่ตอนนี้มันจะยังไม่ขึ้นเป็นภาษาไทยให้เรานะครับ จนกว่าเราจะปิด Google ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ ลองดูครับ อ้าวยังไม่เป็นเดี๋ยวดูใหม่สิผมเซ็ต <laughs> เล่นปล่อยไก่แต่เช้าเลยเดี๋ยวดูอีกทีครับผมเซตไว้ถูกผมว่าผมคลิกไว้แล้วนะ นี่ครับ อ๋อยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ นี่ครับ นี่เขาบอกว่ากรุณาปิด Google ปิดหน้าต่างของ Google ก่อนนะครับเพื่อให้การตั้งค่าของคุณสมบูรณ์อะไรประมาณนี้แหละครับ เป็นไทยแล้วนะครับ อ่ะเอาใหม่นี่ครับเสร็จเรียบร้อยเราปิดไปครับแหมเมื่อกี้ปล่อยไก่ไปตัวเบ้อเร่อ เพิ่งหายไข้นะครับ นี่ครับคุณจะเห็นว่าเมนูตรงนี้เป็นภาษาไทยหมดแล้วอันนี้ท่านก็ใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วนะครับเพราะยังไงก็อ่านออก ก็การตั้งค่าของ Google ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ผม jam aromdee นะครับวันนี้ยังเช้าๆอยู่ก็เพิ่ง19 โมง 10 โมงเอง ผมเพิ่งตื่นนะฮะ ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะทำบทความดีๆสักบทความหนึ่งก็เลย คว้าไมค์มาตัวนึงจับเสียบเข้าไป ก็วิธีการนี้ผม เรียกว่าลูกค้าถามเยอะนะครับ ก็เลยทำสอนเอาไว้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าทำตามก็ ทำได้ครับวันนี้แจ่ม อารมณ์ดีสวัสดีครับ